ค่ะนาตาลีเพแคมค่ะ Universe is You สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
อ่าเป็นยังไงเรามาดูตั้งแต่เริ่มไหม
เป็นกรรมการในรอบห้องดำด้วย
อ่า
นะคะ แล้วก็เห็นมาโดยตลอด แต่ก็คนมาถามเยอะมากค่ะว่าใครจะมงอันนี้ตอบไม่ได้ตอบปุ๊บสามแสน
อ่า <laughs> จะโดนปรับใช่ไหม
ใช่แต่ที่ตอบไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันได้ผลแล้วตั้งแต่ห้องดำนะ แต่หมายถึงว่าเราก็ต้องดูผลคะแนนอื่นๆประกอบด้วยค่ะ อย่างเช่น preliminary เมื่อวานเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะดู final วันนี้
พูดถึงห้องดำเล็กน้อยว่าเป็นยังไงบ้างนางงาม
ก็
แต่
นาตาเลียบอกงี้ดีกว่าว่า ไม่สามารถที่จะปกปิดสิ่งที่เราต้องการรู้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราอะสิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากได้insight ที่เขาอยู่ข้างใน มันไม่ใช่กรอบว่าพอมาเป็นนางงามปุ๊บจะต้องเป็น pattern หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำถามที่เป็นทั้งจิตวิทยาด้วย เป็นทั้ง psychology ด้วย แล้วก็เป็นทั้งที่เราอยากให้เขาอะเปิดเผยเนื้อแท้มาจริงๆ เพราะสุดท้ายอะเวลาเราทำงานค่ะ เราทำงานกับบุคคลคนนั้นเนาะเราไม่ได้ทำงานกับแค่แบบมีตำแหน่งเป็นตัวแทนประเทศไทยอย่างเดียว
แล้วเป็นยังไงเราย้อนดูถึงตอนที่เราประกวดอะไรอย่างงี้บ้างไหม
อ๋อ
ที่เราต้องพูดอ่ะห้องดำอ่ะ
ใช่ก็ก็ดูนะคะแล้วเราเนี่ยก็คิดว่าได้ได้ยินมาคร่าวๆว่าแบบว่าเออส่วนหนึ่งที่เขาให้นาตาเลียไปเป็นพิธีกรในห้องดำเนี่ย เพราะว่าเราผ่านมาหลายเวทีแล้ว แล้วเราก็จะรู้ทั้งในฐานะ คนวางกลยุทธ์เอง ในฐานะผู้เข้าประกวดเองเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะนางงามเข้ามาทุกคนอะหลอกนาตาเลียไม่ได้แน่นอน
อ่าว่าพูดจริงออกจากใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเป็นไงแล้วแล้วแบบเรามี
ใช่ค่ะ
แบบเราแบบต้องห้ามลำเอียงนะแต่จริงๆมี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 ในใจใช่ไหมว่าชอบคนไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออจริงๆจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าตอนนี้นางงามทุกคนที่มาเนี่ย เขาเต็มที่หมดทุกคนแหละ แต่บริบทใครเนี่ยจะเป็นคนคว้ามงในปีนี้ แต่ในใจมีค่ะแต่พูดไม่ได้
อืม
นะคะเราก็เหมือนทุกคนนะแต่เลยไม่ตอแหลเนอะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีเลยแล้วแบบรักเด็กเดี๋ยวไม่ใช่ก็มีค่ะแต่สุดท้ายเราก็ต้องมาดูในวันนี้เพราะว่าเมื่อรอบ prelim มันก็มีหลายคนที่แหกโค้งไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าคะแนนแต่ละคนเนี่ย แบบต้อง ขับเคี่ยวกันเฉือดเฉือนกัน
ใช่ หลายคนบอกว่าปิดซองตั้งแต่ preliminary แล้วแต่นาตาเลียบอกว่ามันไม่ใช่อะมันมีคะแนน prelim เอ่อคะแนนห้องดำเป็นคะแนนส่วนหนึ่ง preliminary ก็ส่วนหนึ่ง แล้วมันมีคะแนนก่อนหน้านี้อีกค่ะเพราะฉะนั้นมันมีคะแนนหลายส่วนมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับคนที่ ยังไม่เข้ารูปเข้ารอย หรือว่าอยากพลาดไปใน preliminary ก็อยากให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
อืมแล้วเป็นไงครับก็จากที่เราเห็นชุด ว่ายน้ำชุดประจำชาติชุดราตรีเป็นยังไงฮะจากวันนั้นเป็นยังไงพูดถึงเล่านิดนึง
เอ่อเริ่มจากชุดประจำชาติก่อนก็จะบอกว่าชุดประจำชาติของ เอ็ม ยู ที ค่ะ ก็เป็นการอ้างอิงที่แบบไม่ต้องเออะมะเทิงเนาะแต่ต้องมีกระบวนการคิดที่ล้ำลึกมีการนำเสนอ มีการหยิบยกเอา วัฒนธรรมหรือผ้าท้องถิ่นเนี่ยมาใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความลุ่มลึกมากกว่า มันอาจจะไม่มีความเป็นแฟนตาซีมาก แต่เชื่อว่าใน detail ในรายละเอียดค่ะ ชุดประจำชาติของ เอ็ม ยู ที ก็ค่อนข้างละเมียดละไม ส่วนชุดราตรีปีนี้ก็แบบว่า อยากจะถามผู้เข้าประกวดเหมือนกันค่ะว่าแบบคนปักเพชรตายหรือยังเนี่ย <laughs> ตาบอดหรือยังเพราะแบบระยิบระยับมากค่ะส่วนชุดว่ายน้ำก็ทุกคนก็ self-confidence ได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืมพูดถึงโชว์เปิด วันนั้นหน่อยเป็นแบบโอ้โหแบบเฟี้ยวฟ้าวอลังการมากเป็นยังไงบ้างฮะรู้สึกยังไง
ดีนะ อีกอย่างหนึ่งมันทำให้เราเห็นว่าเนี่ยพื้นที่ เอ็ม ยู ที อะค่ะ เปิดโอกาสให้กับความหลากหลายเนาะหลากหลายนี่นี่เราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแค่ แอล จี บี ที หรืออะไรนะ แต่เราจะเห็นกลุ่มก้อนบน performance บนเวทีค่ะ มีทั้งคนที่เป็นเอ่อ transgender ผู้หญิง เกย์ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ก็มารวมกันเพราะฉะนั้นก็เป็นโชว์ที่ทรงพลัง ทั้งทรงพลังในแง่ของการครีเอทีฟแล้วก็ทรงพลังในแง่ของมุมมองและ vision ที่มีต่อการสร้าง choreograph งานโชว์ค่ะ
เรียกว่าอยากลุกขึ้นมาเต้นใช่ไหมแต่เต้นไม่ได้ใช่ไหม <laughs> อ่าอ่าแล้วแล้วยังไงวันนี้เราให้ส่งกำลังใจยังไงดี
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ แล้วทำให้เต็มที่ แล้วก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะ เอ็ม ยู ที หน้างานมีอยู่จริงค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
สัมภาษณ์คุณเบนต่อไหม?